มันไม่แสบ
หีลงหุบได้ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ได้
ไม่ใช่ดูของใหญ่ก็คือขนาดนี้ปะ
มันเหมือนแหน
มันแหนมันแหนมันแหน
ขนาดนี้
เอาก้อนหินเฟี้ยงไป
ลองจับดูดิลองจับดูดิ
ตอนนี้ได้ใช้งานหรือยัง
ยัง
ขอดูลิ้นหน่อยขอดูลิ้นหน่อยแต่แบบว่าขอดูลิ้นหน่อย
อันนี้แบบ soft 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 ดู อันนี้แบบ soft soft
เอาออกดีกว่า
เอาออกเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
เอาคืนได้ไหม
ได้
เหมือนเจอแบบว่าเหมือนเจอโจทย์เป็นศัตรูมันสั่นๆยังไงไม่รู้เนี่ย
ไม่ตอนนี้กูเริ่ม
ขาสั่นไปหมดเลย
แล้ว ถ้ากูติดว่าเมียกูดูไลฟ์อยู่นะ
เผ็ดอ่ะ
เอาไงดีเนี่ย
มาถึงขนาดนี้แล้วเอาไง
ต้องต่อคิวเข้าแล้วล่ะ
ถ้าชนะเราตังไปแพ้เราโดนซี่ ถ้าเรายิงไปนะเราไป500,000เดี๋ยวเงินสดๆโอนให้เลยนะ
แบบนี้น้องออยก็แพ้สิ
ไม่โอนได้500,000แล้วแต่ถ้าแพ้เราโดนซี่นะเนี่ย500,000ก็5 คน
กี่คนกี่คน
5 คนอันนี้พี่เอกพี่เอกที่เข้านี้ โอ้โหนี่อย่างนี้
เปิดดูก่อนดีกว่าไง
เอ้ย
โอ้โห
เปิดให้ดูหน่อย
ขอเปิดจัดเลย
นี่เดี๋ยวให้น้องดูแต่อย่าผ่านกล้องนะแล้วบอกว่าไอ้นั่นน่ากลัวอันนี้น่ากลัวกว่า ต้นโลกเปิดให้ดูดิไม่มันกล้องไม่เห็น
กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
กล้องไม่เห็น
กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
อย่างนี้ไหวไม่ดู
ดูจริงเหรอ
เออ ดู
จริงเหรอ
เอา
เอาเปิดให้เต็ม
เปิดเต็ม
เลยเต็มเลยอย่าไปอายกล้องมันไม่เห็นเนี่ย ไหวไหม
ไหว
ไม่ไหว เฮ้ยน้องไม่ไหวเหรอเฮ้ย
บอกไปว่าไอ้นั่นกับต้นโฮไหนใหญ่กว่ากัน
อันนี้ใหญ่กว่า
ของจริง
เท่า ใหญ่กว่ากี่เท่า
ของจริงอ่ะ
เท่าเลย
ของแท้
จริง
ตามเจออันนี้ของจริง
ของจริง
ของพี่ก็เล็กกว่านี้นิดนึงได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยของพี่เล็กกว่านี้หน่อยเดียว
น่ากลัวนะคะ
อันนี้ทางการแพทย์เขาเรียกว่าไส้ลงหัน
ของผมก็ไม่มีอะไรบ้างเนี่ย เราก็
อยากจะปาดอยู่อยากจะปาดอยู่
นี่กี่คนแล้วเนี่ย
170,000 กว่าแล้ว170,000 กว่าแล้ว
ไงดี เอาไงดี
เอาไงดีเหรอ
ให้น้องเขาเล่นเกมไหม
เล่นเกมดีกว่าลองโชว์เล่นเกมดีกว่า
ถ้าชนะน้องเขาเอาเงินไปนะเอาแต่เอกเข้า @gpe168 แล้วโอนตังเข้าไป500,000เอาให้น้องเขาเล่น ให้น้องเขาเล่นถ้า
โทรศัพท์ใครก็ได้มาครึ่งนึง
ได้เท่าไหร่เอาไปเลยแต่ถ้า
พี่เอาโทรศัพท์มา
5 คน
เดี๋ยวผมเข้าของพี่
เอาจริงๆ5 คนพอ
เดี๋ยวไม่เข้าให้เดี๋ยวไม่เข้าให้ผมไม่มี
คนนี้คนนี้คนนี้ ไหวไหม
ไม่อะ ขอบายค่ะ
ขอบาย
น้องออยบอกว่าขวาบาย
โอ้โห
ของจริง
โอ้โหแล้วเจอแต่เอกเลย เอาแต่เอกแต่เอกโชว์ไปดิ เอาจัดไป จัดไปเข้าเอาเข้าให้เขาเลย
เออ
เอายิงปลายังไง
ยิงปลาให้น้องยิงปลาไปก่อน
เอาโอเคนะเราคุยแล้วนะนี่ผ่านกล้องนะ ถ้าชนะเอาไป500,000ถ้าแพ้เรียบร้อย5 คน ไป อาจารย์กรุงเลิกเข้าด้วยไหมมีใครจะ5 คนเอาใครบ้าง ต้นโฮไอ้กบ เบียร์ อาจารย์กรุง คนสุดท้ายเป็นกูแล้วกัน
ถ้าเสียคนแรกก็ไม่มีใครตามเมื่อไหร่ เป็นลมมันหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้ต้นไว้ท้ายเลย
B168 มา
เดี๋ยว
ฝากไป500,000ถ้าเล่นได้เอาไปเลย ถ้าเล่นเสียโดนพอจบ
ตรงนั้น พี่เติมเข้ารหัสเมื่อวานให้หน่อย
จะกลับเวลาวะเนี่ยกลับเช้าเลยนะ
รหัสเมื่อวานรหัสเมื่อวานรหัสเมื่อวานที่ผมอ่ะ
ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
เนี่ยนะ
ไหน เอานี่ฉีดเองฉีดเอง ฉีดให้
น้ำมันเลียงผา
นวดหน่อยนวดหน่อย
ไม่มีเมื่อย
นวด
อะไรก็ได้
หอมนี่หอม
หอม
เนี่ยเข้าทางจริง
ฉีดยาก่อน แล้วฉีดแล้วมันจะแสบไหม อยากให้ดมอย่างเงี้ย ไอ้ก้ามานั่งเลยเด็กก้า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเป็นแค่นี้มานั่ง
นี่ไงเทปไม้เนี่ย
ไหนก็มา
กล้าไปเลยกล้ามา
ไหนก็มา
ช่วยพี่โป้เล่นหน่อย
กลัว
ช่วยโป้เล่นช่วยโป้เล่นหน่อยถอดเสื้อไปด้วยถอดเสื้อไปถอดเสื้อไป
อยู่
เล่นอะไร
เข้าไปดิ
ไป
ไอ้ฟิล์มขึ้นมา
ถอดเสื้อด้วย
นี่ด้วย
เฮ้ย
แม่เล่นกันไฟช็อตเลย
กล้า
ไก่ว่าแม่งมือไว้อ่อนเลยสัส
เด็ดมีอะไร
ต้นกลางขา
โอ้ยสกสกเอ้ย
นั่งตักเลย
ไม่ทิมใช่ไหม
ไม่ทิ่ม พี่ก้าไม่เอาอะไรทิ่ม
ฮัลโหลเอ้ย
บอกรักผัวด้วยบอกรักผัวด้วย
สกสกขาสกขาไปทีสกขาไปที
หางานแต่ตัวนี้แน่นเลย มันเป็นงานนะเจ้าที่รัก
บอกดิบอกดิ มันคืองานนะแจ๊คที่
งานดีอยู่ไง
ไอ้ก้าวคนแข่ง
เฮ้ย
เติมแล้วเติมแล้ว
นี่ นี่มีอยู่500,000 บาทนี่นะ เดี๋ยวพี่ให้เลือกให้เราเลือกตาเดียว นี่
เตะมึงโดนกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกล้าเมียง
ไปถ่ายให้เห็นหน้าจอด้วยพี่
พี่เลือกตา
ถ่ายหน้าจอไปถ่าย
พี่จะแทง500,000เลยนะ
ไปถ่ายเห็นหน้าจอ
ถ้าถูกเราไปเลย500,000แต่ถ้าผิด ก็ปิดไลฟ์สดเลยแล้วก็ใส่กันเลย นะ
ใกล้ๆใกล้
เล่น @gbb168 นะ ไอ้บอกให้มันปรับให้500,000นี่มันแทงได้50,000เอง บอกให้มันปรับให้ได้500,000
เอาทำนี้บอกให้
แล้วถามนี่ตาม
ไม่ค่ะไม่ได้สักอย่าง ไม่เอาเลย
แล้วมีลูกแล้ว
มีลูก
กี่คน
หนึ่ง
แล้วผัวเก่า
ปรับไม้
ยังอยู่ค่ะ
อยู่ด้วยกันเหรอ
เป็นสูงสุด500,000
ผัวก็ยังอยู่ด้วยกันอีกเหรอ ผัวคนไหนอ่ะคนนี้
ทุกคาสิโนเลย
มาเหมือนกันค่ะ
มาเหมือนกัน
ใช่
โอ้โห ผัวยังกล้าอยู่ด้วยเป็นผัวนี่แม่งเหี้ยจริงเลย
ผัวอยู่ข้างล่างด้วย
เขาชอบไม่เหมือนเรา
พ่อของลูกนะ
ใช่
ชอบอะไรไม่เหมือนเราเลย
ชอบ
ชอบให้เราไปเอาคนอื่น
ไม่ค่ะเขาชอบสวิง
อ๋อ
ชอบสวิง
ขายข้อของใจไปข้องนะ
ใช่
ไม่แล้ว สวิงกับพี่ได้ไหม ได้อะ ได้อะ ให้ผัวเอาก่อนไงแล้วพี่ดู ได้ไหมนี่เกมมานะ500,000ถ้าชนะเราเอาไปเลย เราเลือกแดงแล้วเงินพอ กูยอมเสีย
ไอ้ไม้ถ่ายแต่นมเว้ย นี่ไม่เชื่อนี่เดี๋ยวซูมให้ดู
อะไร
นี่รอยยิ้มไม่ใช่รอยยิ้ม
ไอ้กล้องอะไรเนี่ย
อะไรจูบ
ไอ้กล้องเราอย่าไปซูมดิกล้องเราซูมไม่ได้นะเดี๋ยวไลฟ์
นี่กล้องอยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวโดนข้อหาอนาจารอีกกล้องซูมอ่ะ เดี๋ยวแม่แค่พูดคุยหีมันยังอนาจาร
อันนี้การแสดงนะบอกไว้ก่อนนะการแสดงนะ
การแสดง
เป็นการแสดงนะครับ
อย่ามาซูมตรงโดนตรงนี้ดิโอ้โหเดี๋ยวติดคุกกันหมดอีก มันรู้อยู่แม่งตำรวจแม่งยิ่งมั่วๆปีโป้อยู่นี่มันไม่
อันนี้การแสดงนะครับผม
ไอ้มันแทงได้50,000เองอะ
ปรับแล้วนี่
ยังเลยเนี่ย
แต่50,000ก็ได้นะ
50,000ไม่เอาทีเดียวเลย500,000มาเลย ให้น้องเขาได้น้องเขาก็ได้
โทรหาซิบอนนะโทรหาซิบอน
แม่เด็ดแม่แทงไปเลย มาแล้ว
โทรหาซิบอนเหรอ
500,000แล้ว
ฮะ โทรได้
ไม่ต้อง
ได้แล้วปรับแล้ว
เอาสีอะไรน้ำเงินแดง เราเคยเล่นไหมเนี่ย น้ำเงินแดงเราเล่น น้ำเงินนะ น้ำเงิน500,000นะ
ใกล้หน่อยเขาไม่ได้ยิน
น้ำเงิน500,000
ฝากเลยเหรอ จุ่มฝากเลยเหรอ
บอกก่อนถ้าผิดโดนเลย
จัดต้องจัด
โดน5 คนเอง
กติกามีฮะกติกามีอยู่เนี่ย
สิครับ
ได้เงินไป
ได้เงินไป
ถ้าเสียรับสภาพ
อืม
เฮ้ย อย่าปิดหน้าทำไมไม่ต้องไปปิดตา เดี๋ยวรู้จัก
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวรู้จักสัตว์ประหลาดเป็นไง
เดี๋ยวดูไอ้
เมื่อกี้ก็น่ากลัวแล้วนะ
หีเองหีซวยเรารู้หมด น้ำเงิน7แต้ม
น้ำเงิน7แต้ม
แดง4แต้มแดงไอ้ได้ตังค์เว้ย500,000อ้าวเย็ดแม่ไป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 จบ จบ500,000เออไป นะ พอแล้ว
ต่อเลย
แล้วเราใส่
สรุปซี่ไม่ซี่เนี่ย
ซี่ดิซี่ตอนนี้เลย
ต้องซี่อยู่แล้วต้องเข้า
แล้วปิดไลฟ์เลยดีกว่า
เดี๋ยวปิดไลฟ์เลยเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วซี่เลย ทีละคนเนี่ย
ลาก่อนนะ บอกเขาลาก่อนเดี๋ยวทำภารกิจก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
น้องออยร้องให้ฟังหน่อย เออ
ช็อก
เออ